ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ อาร์เซนอลเปิดศึกสเปอร์ชิงดาวรุ่งแรนส์ฉายานิววิเอรา ลอนดอนอาจเดือดในซัมเมอร์นี้หลังอาร์เซนอลขอท้าชนสเปอร์ชิงตัวมิดฟิลด์ดาวรุ่งน้ำหอม แต่ก็ต้องระวังดอร์ทมุนด์ด้วยเพราะเสือเหลืองจ้องอยู่เหมือนกัน เจ้าหนูอูโกชุกวูวัย 18 ปีได้รับการยกย่องว่าจะเป็นพาทริกวิเอราคนต่อไป หลังทำผลงานเยี่ยมในบทบาทมิดฟิลด์ตัวรับตั้งแต่ก้าวขึ้นมาเล่นให้ทีมชุดใหญ่ของแรนส์เมื่อปีที่แล้วโดยได้โอกาสลงสนามในลีกเอิงไปแล้ว 13 เกม ทำได้ 1 ประตู รวมทั้งติดทีมชาติฝรั่งเศสรุ่นอายุต่ำกว่า 18 ปีไปแล้ว 7 นัด ทำได้ 1 ประตู สำหรับอาร์เซนอลต้องการได้กองกลางตัวรับมาเสริมทัพ หลังมีแนวโน้มว่ากรานิท ชาก้าและโมฮัมเหม็ด เอลเนนีจะอำลาถิ่นเอมิเรตสเตเดียมในช่วงซัมเมอร์นี้ ทำให้จะเหลือตัวหลักในตำแหน่งนี้แค่โทมัส ปาเตกับอัลเบิร์ต แซมบี้ โลคองกาเท่านั้น ส่วนสเปอร์ต้องการได้อูโกชุกวูมาคอยทดแทนปีแอร์เอมิล ฮอยเบิร์กกองกลางชาวเดนมาร์ก อย่างไรก็ตามนอกจาก 2 ทีมลอนดอนแล้วนั้นโบรุสเซียดอร์ทมุนด์สโมสรชั้นนำแห่งศึกบุนเดสลีกาเยอรมันก็จับตามองเจ้าหนูดาวรุ่งที่มีสัญญากับแรนส์ถึงปี 2024 อยู่เหมือนกัน ในฤดูกาลนี้อูโกชุกวูลงเล่นให้แรนส์ไปแล้ว 17 นัดทั้งในศึกลีกเอิงและรายการยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกโดยทำประตูได้ในเกมชนะแซงเอเตียน 5-0 เมื่อเดือนธันวาคมปีที่ผ่านมา อาร์เซนอลเตรียมยื่นข้อเสนอเพื่อดึงตัวมาร์คัส แรชฟอร์ดมาจาก Manchester united ตามรายงานของเดอะมิเรอร์ สื่ออังกฤษเผยว่าเดอะกันเนอร์กำลังมองหาแนวรุกรายใหม่เพื่อให้เข้ามาเสริมแกร่งในซีซั่นหน้าและตอนนี้ทีมดังจากลอนดอนได้ใส่ชื่อแรชฟอร์ดให้เป็นหนึ่งในทางเลือก ที่ผ่านมามิเกล อาร์เตต้าต้องปล่อยตัวปีแอร์ เอมริก โอบามายองออกไปนอกจากนั้นสถานการณ์ของอเล็กซองดร์ ลากาแซตกำลังจะหมดสัญญาและไม่มีท่าทีต่อฉบับใหม่ออกไปรวมไปถึงเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียอีกราย ส่งผลให้มินเดอร์เผยว่าปืนใหญ่กำลังเตรียมแผนการในการยื่นซื้อแรชฟอร์ดมาจากปีศาจแดงเพราะช่วงหลังกองหน้าวัย 24 ปีกลายมาเป็นเพียงตัวสำรองและยังหลุดจากทีมชาติอังกฤษชุดล่าสุด นอกจากนั้นแรชฟอร์ดยังเจออาการบาดเจ็บเล่นงานแม้ว่าจะเข้ารับการผ่าตัดเมื่อช่วงต้นฤดูกาลแต่กลับกลายเป็นว่านักเตะไม่สามารถเรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้ ทางนี้สัญญาของแรชฟอร์ดกับผีแดงกำลังจะหมดลงหน้าร้อนปี 2023 และที่ผ่านมายังไม่มีสัญญาณที่ระบุว่าได้มีการเจรจาฉบับใหม่กันไปแล้วออกมาแต่อย่างใด สโมสรอาร์เซนอลพร้อมตั้งค่าตัวกรานิท ชาก้ากองกลางคนสำคัญของพวกเขาเอาไว้ที่เริ่มต้นที่ 15 ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์ท่ามกลางความสนใจจากโรม่าตามรายงานจาก hitc.com โชเซ่ มูรินโญ่นายใหญ่ของทีมหมาป่ากรุงโรมพยายามไล่ล่าตัวมิดฟิลด์ทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์มาตั้งแต่ซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยเดอะกันเนอร์ตั้งค่าตัวนักเตะเอาไว้ที่ประมาณ 18 ล้านยูโรหรือ 14.9 ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตามการย้ายทีมก็ไม่เกิดขึ้นเนื่องจากทางทีมเจาโลรอซี่ไม่สามารถจ่ายเงินตามที่อาร์เซนอลต้องการได้ แต่ก็มีข่าวจากทางกาเซต้าเดโลสปอร์ตว่าพวกเขาพร้อมกลับมาทาบทามชาก้าอีกครั้งหลังจบฤดูกาลนี้ คาดว่าหากมีข้อเสนอเข้ามาอาร์เซนอลจะต้องตั้งค่าตัวของดาวเตะวัย 29 ปีเอาไว้ไม่ต่ำกว่า 15 ล้านปอนด์ซึ่งเป็นราคาเดิมที่พวกเขาประกาศไว้เมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว ชาก้าย้ายจากโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบักเมื่อปี 2016 ด้วยค่าตัว 30 ล้านปอนด์และเจ้าตัวกลายเป็นกำลังสำคัญของมิเกล อาร์เตต้าในซีซั่นนี้ โดยลงเล่นในทุกรายการไป 20 นัดทำได้ 1 แอสซิสต์ การจากลาที่เงียบงันของกอสเซียลนี่ โลรอง กอสเซียลนี่อดีตกองหลังทีมชาติฝรั่งเศสและอาร์เซนอลตัดสินใจอำลาวงการฟุตบอลแล้ว หลังจากใช้เวลากับเกมระดับอาชีพมาตลอด 18 ปี ของเขาผู้ผ่านการเล่นระดับชาติมา 51 เกมกับทีมชาติฝรั่งเศส เป็นการจากลาที่เงียบเหงาไปเสียหน่อย แต่ก็ไม่เท่ากับรอยด่างพร้อยเล็กๆ ที่ถูกกล่าวหาโดยกลุ่มแฟนบอลบอกโดอัลตรากลุ่มที่ใช้ชื่อว่า UB87 หนึ่งในกลุ่มของแฟนบอลของสโมสรสุดท้ายที่เขาเลือกลงเล่น ว่าเขาได้ทำการกล่าวถ้อยคำเหยียดผิว ร่วมกับเบอร์นัวคอสติลนายทวารของทีม หลังเกมที่บอกโดพ่ายมงเปลิเย่ในเกมลีกเอิงนัดล่าสุด ซึ่งในฤดูกาลนี้บอกโดอยู่ในอันดับสุดท้ายของตาราง และมีสิทธิ์สูงมากที่พวกเขาจะตกชั้น ซึ่งจะเป็นครั้งแรกนับจากฤดูกาล 1990 ถึง 1991 ที่พวกเขาร่วงลงไปเล่นในลีกเดอ จากเด็กหนุ่มที่เกิดในเมืองทูเดินตามรอยความฝันการอยากเป็นนักเตะอาชีพ จนสุดท้ายย้ายมาร่วมงานกับกองแก่งสโมสรในระดับลีกเอิง เริ่มต้นอาชีพในปี 2004 และลงเล่นให้กับอีกหลายสโมสร ก่อนย้ายมาร่วมงานกับอาร์เซนอลในปี 2010 ซึ่งกลายเป็นสโมสรนอกฝรั่งเศสเดียวที่เขาเคยลงเล่นด้วย และเป็นทีมที่เขาอยู่ได้นานที่สุดในชีวิตนักฟุตบอลอาชีพ กับการลงเล่นถึง 9 ปี ใช้ช่วงเวลาที่ดีสุดในอาชีพภายใต้การคุมทีมของอาร์แซน เวนเกอร์ รวมถึงอูไน เอมรีคว้าแชมป์ FA คัพ 3 สมัยกับทีม และลงเล่นในยูโรปาลีกรอบชิงชนะเลิศในปี 2019 เป็นเกมสุดท้าย จาก 353 เกมกับสโมสรจากลอนดอนเหนือ สโมสรที่ทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในสมาชิกของทีมชาติฝรั่งเศส ที่ผ่านทัวร์นาเมนต์ใหญ่มาแล้วหลายครั้ง โดยเฉพาะยูโร 2016 ที่เขาเป็นตัวจริงในรอบชิงชนะเลิศที่แสนเจ็บปวด กับการพ่ายแพ้ในบ้านของตนเองต่อโปรตุเกส แต่ก็ไม่เท่ากับการได้กลายเป็นเพียงผู้ชมในฟุตบอลโลก 2018 ที่เขาจะติดทีมแน่นอน ถ้าไม่เจออาการบาดเจ็บในช่วงท้ายฤดูกาลก่อนหน้านั้น ที่ทำให้เขาต้องพักยาว 7 เดือนเต็ม และมันกลายเป็นปมในใจของเขานับจากนั้น เพราะฟุตบอลโลก 2018 คืองานรื่นเริงของฝรั่งเศส กับการคว้าแชมป์โลกสมัยที่ 2 ในประวัติศาสตร์ ฟุตบอลโลกจะกลายเป็นจุดดำในใจในเส้นทางอาชีพของผม อาการบาดเจ็บเป็นสิ่งที่ยากจะยอมรับ แต่การคว้าแชมป์โลกของฝรั่งเศสคือสิ่งที่ผมยากจะยอมรับมากกว่านั้น ผมเป็นคนเห็นแก่ตัวในเรื่องนี้ เพราะผมบอกตัวเองว่าผมเคยเป็นหนึ่งในคนกลุ่มนั้นได้ เป็นส่วนหนึ่งในการผจญภัยนั้นได้ และผมสามารถคว้ามันมาได้ ความรู้สึกนี้จะอยู่ในมุมหนึ่งของความคิดตลอดชีวิตของผม และไม่มีอะไรจะเอามันออกไปได้ ผมดีใจกับเพื่อนร่วมทีมทุกคนกับความสำเร็จนั้น แต่ผมขมขื่นและไม่สามารถมีความสุขกับการที่ฝรั่งเศสเป็นแชมป์โลกได้ แบบที่ชาวฝรั่งเศสหลายสิบล้านคนสามารถทำได้ กอสเซียลนี่ย้ายมาร่วมงานกับบอร์โดในฤดูกาล 2019-2020 เป็นต้นมา เขารู้สึกอยากกลับไปเล่นในฝรั่งเศสอยู่กับครอบครัวและเพื่อนสนิท ซึ่งบ้านของครอบครัวเขาอยู่ไม่ไกลจากบอร์โดมากนัก แต่แล้วหลังจากการลงเล่นเข้าสู่ฤดูกาลที่ 3 เขาผู้ซึ่งได้รับการแต่งตั้งให้เป็นกัปตันทีมของสโมสร ก็ถูกตัดออกจากทีมในช่วงเดือนมกราคม 2022 ด้วยเหตุผลในเรื่องของผลงาน และเรื่องของค่าแรงที่สูงมากที่สุดคนหนึ่งของทีม โดยเขาไม่มีชื่อลงเล่นอีกเลยมาตลอดตั้งแต่วันที่ 7 มกราคม 2022 ที่เป็นตัวสำรองในเกมพบกับโอลิมปิกมาร์เซย์ซึ่งเขาเป็นตัวสำรองในเกมนั้น จนกระทั่งมาเกิดเรื่องและการออกมาแถลงการพร้อมกับอำลาอาชีพของตนเอง ที่เขายืนยันว่าไม่มีการเหยียดผิวใดๆทั้งสิ้นจากตัวของเขา ซึ่งโดยปกติแล้วจะระมัดระวังอย่างยิ่งในเรื่องนี้ และในเวลาเดียวกัน เขาก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นทูตสโมสรบอกโด ในช่วงที่มีการตัดสินใจถอดเขาออกจากทีมบอกโด เป็นที่คาดกันว่าเขาจะย้ายออกจากทีมทันที แต่สุดท้ายแล้วการย้ายทีมก็ไม่เกิดขึ้น โดยหลังจากถูกถอดออกจากทีม เขายังอยู่กับทีมต่อไปในสถานะที่ไม่ใช่นักเตะของทีม และไปทำงานในส่วนของงานภายใต้สโมสรเกี่ยวกับการสร้าง partner ของสโมสรในระดับนานาชาติ ซึ่งต่อมาก็กลายเป็นทูตสโมสรในที่สุด โดยก่อนหน้านี้กอสเซียลนี่กล่าวผ่านสื่ออย่างเลอกิฟสื่อในฝรั่งเศสเอาไว้ว่า เขายังจะพยายามต่อไปในการกลับมาลงเล่นฟุตบอลอีกครั้ง ก่อนที่สุดท้ายแล้วเขาจะเปลี่ยนใจ ผมคือนักฟุตบอลอาชีพ ดังนั้นปรารถนาแรกสุดคือการลงเล่นฟุตบอล และตามมาด้วยการเป็นตัวอย่างในทีมในฐานะของกัปตันทีม ดังนั้นมันเป็นเรื่องที่ยากมากสำหรับผมกับสิ่งที่เกิดขึ้น การโดนบอกเช่นนี้ก็เหมือนกับการโดนตบหน้าอย่างแรง แต่ผมคือนักสู้ และผมจะต่อสู้ต่อไปทำในสิ่งที่ทำให้ผมทำได้เพื่อรักษาการเล่นของตนเองในระดับสูง และช่วยทีมให้มากที่สุด เพื่อผลการแข่งขันที่ดีที่สุด บอกโดไม่ได้บอกอะไรกับผมมากนัก เพียงแต่บอกว่ามันคือการเปลี่ยนแผนงานของทีม และต้องการหาทางแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับการเงิน กอสโซนี่กล่าวในช่วงต้นเดือนมกราคม 2022 การตัดสินใจครั้งนี้ของเขาครั้งนี้นับเป็นการตัดสินใจยุติเส้นทางที่เดินมาตลอดมากกว่าครึ่งชีวิตของเขาที่จบลงอย่างเงียบๆ หากเทียบกับสิ่งที่เขาทำมาตลอดเส้นทางอาชีพของตัวเอง ทั้งในระดับสโมสรและในนามทีมชาติ ที่ครั้งหนึ่งเคยก้าวขึ้นไปเป็นตัวหลักของทีมชาติฝรั่งเศสมาแล้ว ไม่มีการอวยพรใดๆ ไม่มีการกล่าวสดุดี ไม่มีภาพจำที่ได้โบกมือไปรอบสนามอำลาแฟนบอล มีเพียงข่าวจำนวนหนึ่งที่ประกาศออกมาที่อีกไม่นานก็ถูกเรื่องราวใหม่ กลืนหายไปตามกระแสข่าวของโลกใบนี้ นับจากนี้เส้นทางใหม่ของโลลองกอสเซลนีได้เปิดเส้นทางให้กับเขาได้เดินหน้าต่อไปแล้ว ร่องรอยอาการบาดเจ็บตามเนื้อตัว ความชอกช้ำผิดหวังในหัวใจ ความเจ็บปวดบางอย่างมีวันหาย แต่บางอย่างไม่มีวันลืม แต่ชีวิตต้องเดินหน้าต่อไปพร้อมกับเรียนรู้ ยอมรับความผิดหวังที่เป็นทั้งครูและคู่แค้น ที่เราทุกคนต้องผ่านความรู้สึกของการได้รับบทเรียน ภายใต้คำถามที่ว่าทำไมต้องเป็นเรา แต่เชื่อเถอะว่าเราไม่ใช่เพียงคนเดียวที่ต้องเจอเรื่องบัดซบหลายเรื่องในชีวิต และในจำนวนผู้คนหลายร้อยล้านคน ก็มีหลายล้านคนก้าวผ่านมันมาได้ แม้จะไม่เคยลืมมันก็ตาม อยู่ที่มุมมองของเรื่องราวที่เกิดขึ้น เราจะมองมันในมุมไหนเท่านั้น มีความสุขกับวันนี้และขอให้วันพรุ่งนี้มีความสุขมากกว่าเดิม ขอบคุณมากโลโล หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ